สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถน่าใช้ 1 คันนะครับ ทรงดีสีเงาฉ่ำนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์สวยๆเลยครับ ใครที่เน้นหารถใช้งานนะครับ ประหยัดอึดทนดูแลง่ายนะครับ มาชมคันนี้เลยครับ TOYOTA CORONA EXSIOR นะครับ ปี 1998 นะครับ สภาพสมบูรณ์สวยๆนะครับ พร้อมใช้พร้อมโอนเอกสารมีครบนะครับ ลองชมดูได้ภายในกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน Center Lock Airbag นะครับ ลองชมลองเช็คดูได้เลยสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย ไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เพราะว่าติด NGV มานะครับ ใครชอบนะครับ หาไว้ใช้งานไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ 69,700 บาทนะครับ เจรจาต่อรองกันดูนะครับ สภาพภายในเป็นเบาะผ้าเดิมจากโรงงานนะครับ กว้างขวางนั่งสบายและก็เน้นประหยัดใช้งานอึดทนนะครับ ตัวนี้ใครที่ชอบและหารถใช้งานนะครับ ใช้บ่อยใช้เยอะนี่ครับ ตัวนี้ประหยัดเลยครับ ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจก็อย่าลืมไปดูรถทดลองขับนะครับ เบาะยังสวยๆแน่นๆอยู่นะครับ กระจกไฟฟ้า4บานขึ้นลงไฟฟ้านะครับ หาไว้ใช้งานลองพิจารณาดูนะครับ ว่าจะชอบและสวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ภายในถือว่ากว้างขวางและก็สะอาดมากๆนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ ถ้าชอบสนใจจริงอย่าลืมไปดูรถทดลองขับนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สีก็ไม่น่าเกลียดนะครับ ใช้งานได้ปกติช่วงล่างนิ่มเงียบนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ระบบเช็คให้สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายแล้วครับ ถ้าใครชอบหาไว้ใช้งานในราคาย่อมเยากว้างขวางนั่งสบาย ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ถ้าชอบจริงไปดูรถนะครับ และสมาชิกท่านใดที่อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกนะครับ อยากได้ไว้ใช้งานนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านตรวจสอบเช็คสภาพรถหน้าบ้านได้เลยนะครับ ก็เหมือนเวลาที่เราอยากจะได้รถและเจอเป้าหมายแล้วคาดว่าจะอยากได้อยากซื้อ ก็ไม่ต้องมาดูเองครับ เราจัดส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับ ท่านก็เตรียมตัวตรวจสอบเช็คสภาพทดลองขับ ก็พอจะประกันได้ว่ารถถึงบ้านครับ เงินไม่หาย ตรวจสอบสภาพรถหน้าบ้านได้เลยครับ ก็ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เข้ามาติดตามก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ก็จะพยายามหารถสวยๆเอามาฝากสมาชิกนะครับ ถ้าท่านชอบและสนใจจริงๆ ส่วนมากรถที่ผมการันตีเนี่ยคือรถที่คัดสภาพแล้วให้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางครับที่สามารถจะช่วยสนับสนุนให้สมาชิกได้มั่นใจได้อุ่นใจครับว่ารถคัดมาแล้วครับ เช็คมาเบื้องต้นแล้วครับ ซื้อได้ขายคล่องใช้งานได้แน่นอนนะครับ เอาเป็นว่าถ้าชอบและสนใจนะครับสำหรับคันนี้ก็รับประกันว่าเช็คมาให้สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขาย ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมนะครับ เครื่องอึดทนนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ สวยๆเลยครับ หาไว้ใช้งานตัวนี้ไม่ผิดหวังครับ กว้างขวางนั่งสบายประหยัดอึดครับ